คราวนี้ครับ เดี๋ยวเราจะสร้างเอามาใช้งานบ้าง ผมขอ build เป็นใช้เป็น data ที่เป็น table แล้วกันเนาะ ตรงนี้ ผมว่ากดเลือกที่ table เลยนะครับ ผมจะเอาเป็น view table เนาะมาไว้ประมาณตรงนี้นะครับ view ของ table นะครับ มาไว้ประมาณตรงนี้ จะสร้างตัว dashboard เนาะ สิ่งที่เราจะทำนะครับ เช่นเดิมครับ เดี๋ยวเราจะนะครับทำการเลือกตัวที่เราต้องการจะสร้างเป็นตัว table ต่างๆ ในที่นี้ผมเลือกอะไรบ้าง ผมก็เลือก category ขึ้นมาก่อน กดคลิกได้เลยครับ ก็จะเติมอยู่ในตัวคอลัมน์ตรงนี้นะครับ แล้วผมก็เลือกอะไร ผมก็เลือกเป็น total sales ที่เราสร้างไว้ผลรวมนะครับ ผมไปเลือกที่ตัว cost ค่าใช้จ่ายนะครับ ไปกดเลือกนะครับที่ตัว gross profit margin อ่า เห็นไหมครับ ก็จะได้ข้อมูลต่างๆเนาะที่ปรากฏขึ้นมานะครับในข้อมูลชุดนี้นะที่เราสามารถเอามาแสดงได้นะครับ อันนี้เป็นข้อมูลเนาะที่เราสร้างขึ้นนะครับ โดยการใช้สูตรก็คือตัวของ cost กับตัวของ gross profit margin ในนี้ผมจะปรับให้มีความใหญ่หน่อยละกันเนาะ ก็คือตัวค่า value ครับ ก็ปรับให้มีขนาดที่เห็นชัดเจนนะอาจจะเห็นชัดเจนพอประมาณละกัน สักประมาณ สิบหก แล้วก็ตัวที่เป็น column header ก็จะมีความใหญ่ขึ้นเท่ากันละกันประมาณนี้ อ่า โอเค ผมปรับข้อมูลประมาณนี้ โดย column header อาจจะทำตัวหนาหน่อยนะครับ อ่า ประมาณนี้ ก็จะใช้พื้นที่ area นะครับ ของตัวข้อมูลที่เราได้แล้ว ก็คือเราสร้างสูตรใหม่ใช่ไหมที่เป็นตัว cost กับอันนึงเป็นตัวของ gross profit margin นะครับ